ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุโขสุขคนครับพบกันอีกแล้วกับผมหนุ่มนานครพนมครับผม หลังจากเลิกการเลิกงานมาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเฮ็ด อ่อมขมครับอ่อมเนื้อครับพี่น้อง มาลอง ถ้าลองชิมเบิ่งกันครับว่าอ่อมเนื้อ มันสิแซ่บบ่หลังเขาข้างบ่เขาบ่น้ำให้เรากินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับเนาะ ขั้นแรกผมก็สิหั่นเนื้อซอยเนื้อก่อนพี่น้องเตรียม ครับผม หั่นเนื้อก็สิซอย เพื่อสิเตรียมมาออมนะครับอันนี้ก็คือใบโหระพา กับ ใส่อันใบผักไส้น้ำพี่น้องให้มันขมเขาเรียกอ่อมขมครับผม สิ ลองถ้าเบิ่งกันครับพี่น้อง ถ้าชิมกันน้ำกัน ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้น้ำด้วยนะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บก็คอมเมนต์กันมาน้ำแน่ให้เป็นกำลังแรงใจกันน้ำแน่ครับผม นี่ครับเนื้อนี่มันเป็นเนื้องัวติดเอ็นพี่น้อง ซื้อ แพ็คหนึงนี่ครับไปซื้อน้ำห่างประมาณเจ็ดร้อยเยนครับผม มาออมแซ่บครับมันเป็นเนื้อติด เอ็นติดมันครับผมออม ผมผมจังหน่อยน้องพี่น้องกินกับข้าวเหนียวห่อนๆครับแซ่บครับพี่น้อง ติดตามกันครับผม ตอนนี้ผมก็หั่นเนื้อก่อน เอาตอนพอประมาณเด้อพี่น้อง มันเป็นเนื้อที่เอ็นตอนใหญ่หลายที่ยำบ่แหลกครับผม ติดตามกันครับครับพี่น้องหลังจาก หั่นเนื้อเรียบร้อยมากนะพี่น้องบัดนี้ผมก็สิตำเครื่องออมนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มี พริกแห้ง กระเทียมหัวหอมครับผมแล้วก็ ตะไคร้ใบบักกูดครับผม แล้วผมก็สิตำบักพริกก่อนนะพี่น้อง ตำบักพริก พริกแหลกแล้วก็ตะไคร้ครับผม ตามลงไปด้วยตะไคร้ ไคร้กับกระเทียมครับผม ตำใส่น้ำกัน ใส่มันหอมนะครับพี่น้องกระเทียม โอ้มีกระเทียมบ่หอมบ่แซ่บ ผู้บางคนเพิ่นก็บ่มักเพิ่นก็บ่ใส่ครับกระเทียมเนี่ย แต่ว่าสูตร ผมหนุ่มนานครพนมเนี่ยผมต้องใส่เพราะว่าผม มักกินกระเทียมครับผม ครับ ติดตามเบิ่งครับพี่น้องหน้าตาออกมามันสิเป็นตาแซ่บบ่ เป็นจั่งใดอ่อมสูตร หนุ่มนานครพนมครับผม ตามด้วยหัวหอมครับเอาใส่ ประมาณ ครึ่งหัวพอครับหอมหัวใหญ่ เพราะว่าใส่หลายมันก็ อันนั้นบ่แซ่บ ครับผม ใส่ครึ่งหัวตำเพราะมันหอมครับเครื่องอ่อม สิออกกินมันสิออกคืออ่อมกะแม่นครับสิคือหมกกะว่าจั่งซั้นนะครับพี่น้อง สูตรนี้หัวอ่อมเนื้อครับเขาเอิ้น นะครับผม ตำลงไปนำกันครับมันมัน แหลกๆหอมๆนำกัน มีผักใส่ผักอีตู่ผักโหระพาจักหน่อยครับมันหอมนำกัน ตำให้มันละเอียดแล้วอะเราก็ไปคั่วกับเนื้อครับผม คั่วกับเนื้อให้มันหอมๆให้มันแห้งจักหน่อยเราจั่งใส่น้ำพอเจาะ ใบผักไทลง แล้วก็ต้นหอมลงครับผม ถ้าอยากให้ขมอีกจักหน่อยเอาบีลงจากฝานี่ครับ เรียบร้อยปรุงรส ออกมา ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง หลังจากผมตำ เครื่องสมุนไพรเรียบร้อยแล้วผมก็สิเอาลงไปคั่วนะพี่น้องติดตามมันครับผมวิธีคั่วครับพี่น้องหลังจากเราตำ โขลกสมุนไพรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปรุงปรุงเพื่อสิคั่วกับเนื้อนะครับผม นี่ครับผมนี่ก็ใส่ลงไปครับ ผงชูรสอายิโนะโมะโตะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลจักหน่อยจักช้อนหนึ่งครับผม พอให้มันแบบ กลมกล่อมจักหน่อยนะครับผม ตามด้วยขาดบ่ได้นี่ครับน้ำปลาร้า ให้มันหอมครับผมอ่อมขัวอ่อมมันต้องหอมน้ำปลาร้านะครับพี่น้องใส่ลงไป นี่นะครับชีวิตอยู่เมืองนอกห้องครัวก็สิรก จักเล็กจักน้อยแหน่เพราะมีแต่ผู้ชายอยู่นำกันครับ ติดตามบัดนี้เราก็เอาไปคั่วเลยครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับผมเรามาตั้งคั่วเลย นี่ครับคั่วจักหน่อย พอมันอุ่นแล้ว ร้อนๆจักหน่อยก็เอาเนื้อลง รสดีครับผม ใส่รสดีจักหน่อยนำแหน่ หอมรสชาติอ่อม ครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งครับผม กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ฝาก ซับสไครบ์ติดตามให้กำลังแรงใจให้หนุ่มนานครพนมนะครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับตอนนี้ก็รอ น้ำมันเดือดจักหน่อย น้ำเดือดแล้วก็ ให้มัน คั่วครับผมเขาเอิ้นว่าคั่วคั่ว อันนี้ใส่น้ำหน่อยๆเอาจ้อคั่ว ให้มันแห้งๆให้มันหอมคั่วกับเนื้อนี่ครับผมเนื้อเนื้อเอ็น เสร็จแล้วเราจั่งมาอ่อม นะครับผมหอมแล้วเริ่มได้กลิ่นหอมปลาแดกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับเอาเนื้อลง เนื้อลง กำลังฟดเลยพี่น้องหอมปลาแดกคักเลย ครับผมคั่วคั่วให้มันแห้งๆน้ำแห้งๆแล้วเราต้องหยดน้ำอ๋อหน่อยๆอ่อมใส่ใบผักไส้ใส่ใบ หอมบุหอมบัวบ้านเฮานี่แหละครับผักอีตู่ โหระพาจักหน่อยครับเขาเอิ้นคั่วอ่อมเด้อพี่น้อง สูตรหนุ่มนานครพนม เนื้อติดเอ็นครับผม บางคนว่าทางบ้านเฮานี่หยาบเด้ครับเนื้อติดเอ็นกินบ่ได้แต่ว่าเนื้องัวบ้านเขาเจ้านี่ มันสิเป็นอัน แซ่บครับพี่น้องมันสิออก บ่หยาบนะครับผม ติดตามต่อไปครับพี่น้อง มันจะเป็นตากินตาแซ่บตานัวคือเพิ่นบ่ครับผม นี่ครับกำลังฟดหอมคักหอมปลาแดกพี่น้องเอ้ย นี่นะครับดูอีสานบ้านเฮาไปประเทศใดเมืองใด ขาดบ่ได้แม่นแนวกินอีสานครับผมปลาแดกขี้ล่า ขาดบ่ได้ ถ้าขาดนี่แม่นบ่แซ่บบ่นัวโลด เพราะให้น้ำ แหมๆจังออม จังติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องครับพี่น้องเนี่ยครับหลังจากที่มันแห้งหอมๆจังหน่อยแล้วหอมแล้วก็ เติมน้ำจังหน่อยนะครับบัดนี้ ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ยสุดยอดเหตุการณ์ที่งานก็ได้ นี่ครับ เติมน้ำไป จักหน่อย ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา คั่วมันแห้งๆแล้วเติมน้ำแล้วครับปรุงแล้วเนาะพี่น้อง บาดขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ผักได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้ต้นหอมครับผมหอมบัว อันนี้ในนี่ก็มี ใบผักไส้ครับยอดใบผักไส้ใบมะระบ้านเฮาเลยอะ อันนี้โหระพาครับปลูกเอง ผักอีตูครับปลูกเองเหมือนกันนะพี่น้อง ครับกำลังเดือด ผมจะเอานี่ใส่ก่อนครับใบมะระใส่ก่อน โหระพากับอันผักอีตูไว้ที่หลังพี่น้อง ตามด้วย ต้นหอมนี่กับอันผักอีตู กับโหระพาเนี่ยใส่พร้อมกันครับอันนี้ผมใส่ใบมะระทุกคนลงไป อ่อมขม สำหรับผมผมเนี่ยบีได้พี่น้องบีสดครับบีงัวบ้านเฮา ผมสิใส่ฝาหนึ่งพอดีเลย มันขมๆอำลำเป็นตาแซ่บนะพี่น้อง กินข้าวอ่อมขมแซ่บๆนี่ครับใส่บีฝาหนึ่งเนาะพี่น้อง พอดีเต็มๆขม อ่อมขมๆแซ่บๆเพ่งพิ้นกับมวนกินข้าวแซ่บๆน้องกันนะพี่น้องเนาะ ติดตามครับผม นี่ครับ หลังจากใส่ใบมะระยุบลงแล้ว ใส่บีไปแล้วฟ้าหนึ่งซิมเมืองน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ อืมสุดยอดพี่น้อง ผมอำลำอีครับผมเรียบร้อยครับยุบแล้วผมก็ใส่ตามด้วยต้นหอม ลงไปเลยครับพร้อมกัน โอ้ โอ้ได้กลิ่นหอมของอีตูมาแล้วพี่น้อง ใส่ให้มันข้นข้อให้มันผักยุบกับปรุงเลยครับเรียบร้อย ว่ามันขนาดเดียวออกมา ว่าผมปรุงไว้เรียบร้อยแล้วออกมารสชาติโอเค นี่ครับผม อยากให้พี่น้องป้องไปมาอยู่มากินมาชิมน้ำกันว่ามันแซ่บ สมคำลำลือสมคำเบาบ่ครับอยากให้ชิมน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บดีครับบ่ได้เบา เรียบร้อยครับปรุงเรียบร้อยนี่ครับหน้าตา ออกมาแล้วบาดนี้พี่น้อง นี่ครับ แกงอ่อมเนื้อสูตร บ่าวโพธิ์หนุ่มนานครพนมครับผม ฝากกดแลฝากฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มนานครพนมนั่นนี่ครับพี่น้องป้องไป สำหรับที่นี่ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ